สิ่งที่ผมได้เห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับ จากการที่ได้อ่านเอกสารแล้วก็ได้ดูวิดีโอนะครับแม้ว่ามันจะเป็นเวลาที่ไม่นานนักนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ย ผมว่าตัวของ ผู้ใหญ่พัฒนาเนี่ยทำให้ผมเห็นว่าการศึกษาเนี่ยมันสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนได้จริงๆนะครับ โดยเริ่มจากตัวท่านผู้ใหญ่เองก่อนเลยนะ เมื่อกี้ที่เล่ามาก็คือผู้ใหญ่ก็เรียนกศนก่อนนะครับ พอรู้แล้วปุ๊บก็ได้ชักชวนนะครับ ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ ชาวบ้านหรือคนอื่นๆที่ ไม่ได้เรียนตามเกณฑ์เนี่ยได้มาเรียน แล้วก็ก็เห็นว่าพอมาเรียนปุ๊บได้เรียนรู้ได้ศึกษาร่วมกัน มันก็เกิดการทำงานร่วมกัน เกิดการร่วมมือร่วมใจกัน อย่างที่เป็นจุดแข็งของคลองอารางเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่สองเนี่ย ความร่วมมือร่วมใจเนี่ยผมชอบเทคนิค ของของผู้ใหญ่นะครับ ในแง่ที่ว่าถ้าเราอยากมีความสุข เราต้องมาร่วมกันลงมือทำ ตรงนี้ เป็นจุดที่ผมว่ามันเป็นเทคนิคในการดึงดูดใจได้ดีเลย เพราะว่าถ้าเกิดเรามามาเปิดด้วยการที่สมมุติว่าผมมาพูดว่าเรามาร่วมเป็นจิตอาสากัน ทุกคนต้องมาเสียสละ ทุกคนต้องมาทำเพื่อผู้อื่นนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อหวังผลตอบแทน ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ก็อาจจะไม่ได้รับความร่วมมือมากเท่านี้ แต่ถ้าพอบอกว่าอ่ะทุกคนอยากมีความสุขไหม แน่นอนทุกคนอยากมีอ่ะถ้าอยากมีความสุขเราจะไม่งอมืองอเท้ารอความสุขมันหล่นลงมาจากฟ้ามีเทวดามาให้ แต่เราต้องลงมือทำ เราต้องช่วยเหลือกัน เราต้องร่วมมือกัน ไอ้ตรงนี้ผมว่ามันเป็นเทคนิคที่น่ารัก คือมันมันเหมือนว่าเริ่มจากฉันอยากมีความสุข เริ่มจากตัวฉันก่อน แต่พอทุกคนเข้ามาทำกิจกรรมแล้วก็ได้รับความสุขจากการที่เป็นผู้ให้ เป็นผู้แบ่งปัน เป็นผู้สนับสนุนเรื่องโอกาสต่างๆ ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นเทคนิคที่คล้ายๆจะสวนทาง เราไม่ได้เราไม่ได้เริ่มชักชวนจากการที่เราจะบอกว่าเรามาทำเพื่อคนอื่นเถอะ แต่ว่าเราเริ่มชักชวนจากการที่มาทำให้ตัวเองเนี่ยให้พวกเรามีความสุขกันเถอะ แล้วแล้วมันเริ่มจากตรงนั้นเนี่ยผมว่ามันก็เลยเริ่มแล้ว ต่อยอดได้อย่างแข็งแรง แล้วก็ขยายตัวเจริญเติบโตได้เยอะนะครับ และอีกอีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นก็คือความหลากหลาย นะครับ ในภาพเนี่ยในการทำงานหรือในการที่มีทีมโดยเฉพาะที่มีผู้ช่วยที่ผมฟูฟูแอฟโรหน่อยนะผมว่า เหมือนเขาเป็นตัวแทนของเด็กๆของวัยรุ่นน่ะ เหมือนเขาจะเข้าใจจิตใจของวัยรุ่นได้ดี จากในภาพเราได้เห็นความหลากหลายของต่างวัย ต่างเพศ ต่างอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือขึ้นมาเป็นเยาวชนเป็นวัยรุ่นจนถึงรุ่นใหญ่เลย ซึ่งตรงนี้ผมว่าดี นะครับ มันก็จะได้แบบว่าเราต้องทำงานกับเยาวชนเราก็ควรจะรับฟังเขา ไม่ใช่ไปคิดแทนเขาว่าเขาไม่ควรทำอะไรหรือเขาอยากได้อะไรหรืออะไรเงี้ย แต่มันเกิดจากการที่รับฟังเขาก็มีส่วนร่วมจริงว่าเขาได้สื่อสารได้พูดได้บอกนะครับ ว่าเขาต้องการอะไร ผมก็จะเห็นแบบเออมีเด็กๆเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งผู้หญิงมีทั้งสุภาพสตรีตรงนี้ผมว่าในเรื่องของการรวมจิตอาสาเนี่ย ถ้าเรารวมแต่คนที่มันใกล้ๆกันคล้ายๆกันเหมือนๆกัน เช่นอายุเท่าๆกัน การทำงานอยู่ในวงการอาชีพเดียวกัน นะครับ เป็นเพศเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็ขาดความหลากหลาย แต่ภาพที่ผมเห็นมันมีทั้งเด็กเล็กๆ มีทั้งเด็กวัยรุ่น มีทั้งเกษตรกร มีทั้งพ่อค้าแม่ค้า มีทั้งเอ่อ มันมีความครบอ่ะ พอมันหลากหลายมันก็ได้คนที่อาสาแล้วเขาก็เก่ง เขาก็มีประโยชน์ เขาก็ใช้ตรงนั้นเนี่ยมาสร้างประโยชน์ให้ชุมชนได้ นี่แหละผมว่าตรงเนี้ย ชอบนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เห็นต่อมาก็คือเมื่อชุมชนเข้มแข็ง เมื่อชุมชนแข็งแรง เช่น มีอาหารให้กินเป็นชุมชนที่ท้องอิ่ม นะครับ มีรายได้เพิ่ม สามารถมีกิจกรรมที่ลดรายจ่ายได้ อ่ะ พอเกิดตรงนี้ปุ๊บ มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องพึ่งอบายมุขนะครับ ไม่ต้องมาค้ายา ไม่ต้องเป็นอะไร หรือแม้กระทั่งถ้ามีความสุขทางใจแล้วเนี่ย มาเรียนรู้เรื่องพระพุทธศาสนาเพิ่มขึ้น หรือลดละเลิกในเรื่องของเหล้าเนี่ย ผมเห็นว่าทางคลองอารามเนี่ยเน้นเรื่องนี้พอสมควร ซึ่งผมว่าดี บางทีเรากลัวเรื่องยาเสพติดมากใช่ไหม แล้วเราเห็นว่าพวก พวกที่ยุ่งกับยาเสพติดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่น แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะมาช่วยกัน เอ้ย อย่าให้มันขายยา อย่าให้มันเสพยา แต่รุ่น รุ่นลุง รุ่นปู่กินเหล้าทุกวัน เป็นตัวอย่างที่ทำให้เด็กเห็นว่านั่งตั้งวงเมากันทุกวัน อย่างเงี้ย ผมว่ามันก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่นะ คืออาจจะป้องกันยาเสพติดได้ แต่ถ้าเกิดเด็กเห็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเมาทุกวัน กินเหล้ากันทุกเทศกาลปีใหม่ออกพรรษาเข้าพรรษา สงกรานต์ลอยกระทง ผมว่ามันก็ไม่สวยงาม แต่ว่าพอดูกิจกรรมของหมู่บ้านนี้แล้วเนี่ย เออ ก็รู้สึกว่า ทำให้เด็กมันดู เป็นตัวอย่าง บางคนอาจจะกินเหล้ามา ยี่สิบสามสิบ ปีครึ่งชีวิตแล้ว แต่ก็พร้อม พร้อมใจร่วมใจ อย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นการทำให้ดูมันก็จะดีกว่าการที่เราไปพูดอย่างเดียว เอาแต่สั่งสอนเขาว่า เอ้ย อย่า อย่าเสพยามันไม่ดีกับชีวิต แต่ไปสอนเด็กตัวเองกลับมาบ้านตอนเย็นก็ซัดเหล้าเมา ด่ากับเมียอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเห็นแล้ว แล้วปากก็สอนเขา แต่พฤติกรรมเป็นอีกอย่าง แต่ผมว่าชุมชนเนี้ยโอเค มาอย่างเงี้ยผมชอบนะครับ แล้วก็ปิดท้ายว่า เอ่อ เรื่องของกิจกรรมอย่างที่ผู้ใหญ่ว่าว่าเนี่ยได้เห็นท่านอื่นๆเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ยเขาทำเยอะผลงานดีไม่เป็นไรครับ หลายๆอย่างก็ทำมาในพื้นฐานที่เพื่อคนอื่นเพื่อชุมชนคล้ายๆกันแล้วก็มีทิศทางที่ได้รับการปลูกฝังมาจากกศน.พอสมควรคือจะทุกคนยังไม่ทำเท่าที่ผมดูเนี่ยไม่เปะปะคือมีทิศทางมีขั้นตอนมีกระบวนการค่อนข้างชัดเจนที่ได้รับความรู้จากทางกศน.ได้รับการส่งเสริมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ต่างกันก็คือ เรื่องของหนึ่งก็คือความคิดสร้างสรรค์ครับ ผู้นำแต่ละชุมชนมีความคิดไม่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกว่าชุมชนบางชุมชนเศรษฐกิจดีอ่ะมันมีทรัพยากรเขาก็รวยหรือเขามีสถานที่ท่องเที่ยวมันก็จะสามารถมีรายได้เข้ามาหรือมีมีจำนวนคนที่เยอะจำนวนคนที่น้อยอะไรต่างๆหรือปัจจัยของการทำเกษตรกรเรื่องของศิลปวัฒนธรรมแต่ละชุมชนมันเป็นเอกลักษณ์เนาะเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะฝากเรื่องความคิดสร้างสรรค์ที่มันสามารถคิดได้ต่อเรื่อยๆ มันจะทำให้เรามีความแตกต่างนะครับไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วก็ สามารถพัฒนาคุณภาพของชุมชนให้มันเข้ากับวิถีชีวิตของเราได้นะครับกับอย่างที่สองก็คือเรื่องของการเล่าเรื่องนะฮะ เล่าเรื่อง ก็หมายถึงว่าพอเราคิดสร้างสรรค์แล้วนะครับเรารับฟังแล้วเราได้เกิดโครงการใหม่ๆเราได้ทำอะไรดีๆสิ่งที่ดีๆเนี่ยถ้าเราเล่าเรื่องปุ๊บมันก็จะเป็นตัวอย่างส่งต่อความรู้ภูมิปัญญาให้กับชุมชนอื่นๆด้วยอันนี้ประโยชน์อย่างแรกอย่างที่สองก็คือถ้ามีผู้ที่เขาพร้อมที่จะให้การสนับสนุน เขามองเห็นว่าเออกิจกรรมนี้มันดีมีประโยชน์กับชุมชนจริงๆเขาก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนมีอาจจะมีสปอนเซอร์ได้รับของได้รับเงินทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาหรือว่าทุนในการสร้าง โครงการต่อๆไปได้ไม่ว่าจะเป็นจากเอกชนหรือจากคนที่เขามารวมกันแล้วเขาศรัทธาในแนวคิดของคลองอารางเนี่ย เขาก็อยากที่จะ ทำบุญโดยการสนับสนุนยกระดับคุณภาพชีวิตให้ให้ดีขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นประโยชน์เป็นผลพลอยได้ที่มาจากการประชาสัมพันธ์ มาจากการเล่าเรื่องเพราะฉะนั้นผมก็ฝากท้ายไว้แค่สองอย่างคืออย่าหยุดคิดสร้างสรรค์ครับ นะครับให้มันมีอะไรที่มันมีความแปลกใหม่มีความว้าวมีความที่แบบว่าพิเศษ เสมอ นะครับกับสองก็คือ เล่าเรื่องให้เก่งครับเราก็จะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนมีแนวร่วมอื่นๆที่เราไม่ได้รู้จักเขามาก่อนแต่พอเขาได้เห็นเรื่องที่เราทำแล้วเขาชื่นชอบแล้วเขาศรัทธาเขาก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณคุณรักด้วยนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับคุณพัฒนาด้วยนะคะ ในการนำเอาสิ่งต่างๆที่ท่านคณะกรรมการได้แนะนำเอาไปต่อยอดเพื่อการพัฒนาชุมชนให้สูงสุดเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะตอน